GaoGame Kuroko Toy shop รับพรีออเดอร์สินค้าจากการ์ตูนญี่ปุ่น เกม ซีรีส์ ชุดคอสเพลย์โมเดลของสะสม และของใช้งาน ยังอีกพวกแก ยังไม่รีบสแกน คิว อาร์ Code อีก แอดไลน์ สวัสดีครับผมมาพบกับ GaoGame กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้มาในเกม ROV อีกแล้วนะครับผมวันนี้จะมาแนะนำตัวละครตัวหนึ่งนะครับผมที่ถือว่าเล่นบนคอมได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียวครับผมนั่นคือตัวละครตัวนี้เลยฮะซุปเปอร์แมนนั่นเองครับผมอ่าผมเล่นนะฮะผ่านโปรแกรมครับผม DLPlayer นะครับผมอ่าส่วนวิธีการตั้งปุ่มนะครับผมนะฮะวิธีการตั้งปุ่มก็กดตรงนี้เลยครับผมอ่าเครื่องหมายด้านขวามือลำดับที่สองนะฮะควบคุมด้วยคีย์บอร์ดนั่นเองครับผมนี่ก็ควบคุมโดยการลากปุ่มตรงนี้นะฮะปุ่มเดินควบคุมนี้ฮะบนล่างซ้ายขวาก็เป็น W A D S ครับผมส่วน skill ต่างๆเนี่ยก็สุดแล้วแต่ความถนัดของเพื่อนๆนะครับผมที่จะตั้งนะครับโอเคประมาณนั้นเนาะอ่าหลังจากนั้นเรามาอธิบายนะฮะ skill คร่าวๆของตัวซูเปอร์แมนกันก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองนะฮะอัปเกรดเลเวลให้กับมันดูนะฮะ อ่า อัปเกรดอีกหน่อยหนึ่งโอเคนะครับผม ทำไมผมถึงบอกว่าตัวซูเปอร์แมนเนี่ยมันเล่นง่ายในคอมพิวเตอร์นะครับผมตอนแรกเนี่ยผมตั้งตรงนี้ก่อนนะฮะควบคุมซูเปอร์แมนที่ผมตั้งควบคุมเนี่ยครับผมอ่าตั้งแบบวงล้อนะวงล้อ skill แล้วก็โจมตีนะครับผมแบบใกล้สุดนะครับผมอธิบาย skill แต่ละ skill ก่อนซูเปอร์แมนครับผมนะครับผมมันจะมีอยู่สองโหมดก็คือโหมดที่บินครับผมกับโหมดที่เดินปกตินะครับโหมดที่บินเนี่ย ถ้าเราบินอยู่เนี่ยแล้วเรากดจานโจมตีปกติเนี่ยมันจะเป็นการดันศัตรูไปข้างหน้าครับผมอย่างนี้นะ นี่ครับผมนี่ฮะ แล้วก็ skill หนึ่งถ้าเราไม่นะครับผมไม่ไม่ไม่บินนะเรากด skill หนึ่งมันจะเป็นการนี่ครับผม ปัดลมใส่นี่ครับผมเป่าลมใส่นะอ่าแล้วทำไมมันถึงนะครับผมถึงเหมาะแก่การเล่นบนคอมเพราะว่า skill ของซูเปอร์แมนครับผมมันเป็นแนวตรงนั่นเองครับผมนะไม่ต้องลาก skill นะอย่างเช่น skill ฉีดแสง skill หนึ่งเนี่ยนี่ฮะนี่เห็นไหมครับผมนี่ เวลาเรากดค้างไว้เลยเนี่ยเราสามารถมองเห็นนะครับผมอ่าจุด skill ได้รอบด้านเลยครับผมนี่ครับผมนี่ผมลองฉีดดู นี่ครับผมนี่ฮะ อ่ากดวิ่งดูกดวิ่งดู นี่ครับผมนี่เลยครับผมอย่างที่บอก skill มันไม่ได้ลากเป็นวงกลมแบบไปมานะคือ skill มันตายตัวเป็นเส้นตรงครับผมมันจึงเหมาะในการเล่นซูเปอร์แมนนะฮะบนคอมเป็นอย่างยิ่งครับผมส่วน skill สองเป็น skill ทุบดินใช่ไหมนี่ฮะ นี่ฮะเราสามารถดูได้เลยว่า skill ท่าของซูเปอร์แมนจะไปทางไหนนี่ฮะ นี่ครับผมแล้วก็เป่าลมไปอย่างนี้ก็ได้ครับผม skill ultimate ก็เหมือนกันครับผมนี่ฮะสามารถ อุ้ยต้องวิ่งใหม่ละต้องวิ่งใหม่ละ เกือบตายเกือบตายผมผมปิดเปิดอมตะก่อนแล้วกันแล้วก็ไม่มี cooldown เนาะจะได้เห็นชัดๆนะฮะ อ่าดูนะฮะ สมมติ ulti เนี่ย ulti เนี่ยก็มีนะฮะสัญลักษณ์ของ skill เนี่ยเป็นเส้นตรงอย่างนี้ครับผมนี่ฮะ มันจึงง่ายต่อการเล่นนะเวลาเราผลักคู่ต่อสู้อย่างเช่นอย่างนี้นะ นี่ครับผม นี่ฮะ โอ้ยปัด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 นี่ครับผม ดันเข้าไปอย่างนี้แหละครับผม นี่ฮะ แล้วก็สตาร์ทอย่างนี้ก็ได้นะประมาณนี้นะครับผมอ่ะจึงเป็นตัวละครตัวหนึ่งนะฮะที่เหมาะที่จะเล่นบนคอมมากๆเพราะว่ามันไม่ต้องเป็นต้องลาก skill นะครับผมเวลาเรากด skill ต่างๆเนี่ยเราสามารถกดบนคีย์บอร์ดได้แบบ แบบโดยตรงอ่ะนี่ฮะ นี่ครับผมเนี่ยเนี่ยฮะตามลูกศรนี่ฮะคือเราไม่ต้องพะวงอ่ะคือ skill มันมันหันหน้าไปทางไหนฮะตัว skill มันก็จะปล่อยไปทางนั้นนะฮะตัวซูเปอร์แมนนี่ครับผมเนี่ยอย่างเช่นฉีดตรงนี้ นี่ฮะอ่า skill ของซูเปอร์แมนก็คือหันหน้าไปทางไหนก็ทำการปล่อย skill ไปทางนั้นนี่ครับผมอ่าจึงเหมาะที่จะเล่นบนคอมเป็นอย่างยิ่งนั่นเองครับผมโอเคนี่คือการอธิบายนะครับผม อ่า skill ต่างๆแล้วก็วิธีการตั้งปุ่มแบบคร่าวๆของซูเปอร์แมนบน RoV ผ่านโปรแกรม DLPlayer นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูในโหมดลง rank ครับผมว่าผมจะเล่นตัวซูเปอร์แมนนะฮะใน rank ด้วยโปรแกรม DLPlayer จะมันสักแค่ไหนไปติดตามกันดูได้เลยครับผมไป let's go ครับ โอเคครับผมมาดูการแข่งขันใน rank ได้เลยครับผมทีมผมก็จะมีผมซุปเปอร์แมนนั่นเองครับผมมีอารัมเป็นแทงนะฮะมี carry อย่างไวเลตแล้วก็มี Dark Slayer อย่างลิงครับผมแล้วก็มีป่าอย่างซิลนะฮะตานี้นี่โอ้โหทีมผมลืมหยิบ mage มาครับผมผมจึงขออาสาเล่นกลางนะครับผมฝั่งตรงข้ามก็จะมีมีนา มีกาลีมีคิวเลนมีแวนแล้วก็แก๊กนั่นเองครับผมมาดูกันได้เลยนะฮะว่าเลนกลางอย่างซูเปอร์แมนจะช่วยเพื่อนร่วมทีมได้มากน้อยสักแค่ไหนครับผมอ่านี่ผมพิมพ์บอกเพื่อนไปก่อนเองว่ากลางเองครับผมเพราะว่าตัวซูเปอร์แมนเนี่ยมันต้องวิ่งไปมาไปมานะผมมองว่าเนี่ยอยู่เลนกลางคอย support เพื่อนทั้งเลนบนเลนล่างเนี่ยน่าจะดีที่สุดนะไวโอเขาก็อยากอยู่กลางเหมือนกันนะครับผมเขาเพราะว่าเขาอยากอ่ารวยเร็วๆนั่นเองครับผม ของจะได้ full นะฮะแต่ว่าผมอยากอยู่เลนกลางมากกว่าเนาะเพราะว่าจะได้บินขึ้นลงขึ้นลงช่วยเพื่อนตลอดเวลานะอ่าผมจึงขออาสาอยู่เลนกลางดีกว่าเนาะจังหวะนี้ยิงไป แต่โดน skill ของนะฮะกาลีไปก่อนครับผมผมก็พยายามเป่าลมใส่กาลีไปหนึ่งรอบนะครับผมจังหวะนี้ก็เห็นแก๊กมาครับผมก็ดันแก๊กเข้าไปโจมตีแก๊กแต่เขา flicker ไปก่อนครับผมผมตามไปนะดูว่าจะได้ไหมจะพยายามจะดันเขาลงมาดันมาได้อีกรอบหนึ่งอุ้ยแต่กาลีมาช่วยแล้วครับผมไม่ไหวนะเราเพิ่งเลเวลหนึ่งกันเองครับผมนะผมดูเชิงก่อนผมดันนะฮะดันไม่ติดครับผมอุ้ยเกือบตายครับผมต้องรีบถอยก่อนเลยนะฮะ อืมกะจะดันกันให้เพื่อนเองครับผมแล้วก็จังหวะนี้กลับมาเลนกลางอีกรอบนะผมแล้วก็จัดการเลนกลางแล้วก็ฉีดไปหนึ่งทีครับผม skill สองมาแล้วนะฮะแล้วก็กลับไปนะฮะ เติมพลังก่อนแล้วก็บอกไวโอนะฮะให้ไปอยู่บนเลยดีกว่านะฮะเพราะว่า ถ้าให้ซูเปอร์แมนมาอยู่บนนี่นะครับผมเพราะว่า carry เขามีเนาะเราไม่มี carry อาจจะโดนกดเลนได้ง่ายนะครับผมผมจึงขออาศัยอยู่เลนกลางมากกว่าเนาะอาจากวันนี้ฮะไม่ไม่กลับดีกว่าครับผมเพราะว่าข้างบนโดนโถมครับผมผมก็บินไปช่วยก่อนนะครับผมดูจังหวะนี้นะฮะ ดูเชิญไปก่อนทุบไปหนึ่งทีแล้วก็เป่าลมใส่แก๊กไปหนึ่งรอบครับผมอ่านะฮะ อ่าผมนะฮะดูปุ่มควบคุมเนี่ยลืมไปว่าตั้ง skill เป็นเล็งอัตโนมัติแล้วก็ต่ำสุดนะฮะเลยมาปรับใหม่ถึงว่า skill เนี่ยมันไม่มองเห็นนะฮะมันไม่มองเห็น skill ตอนปล่อยนะฮะก็เลยเล่นยากนิดหนึ่งนะครับผมอาจจะวันนี้ข้างบนมีประเด็นแล้วฮะต้องรีบบินไปช่วยเขานะครับผมตอนนี้ข้างบนมีสามคนนะครับผมอ่าผมดูเชิงก่อนแล้วก็ ทุบไปหนึ่งทีแล้วก็เป่าลมไปนะครับผมอืมจังหวะนี้นะครับผมห้าวไปหน่อยครับผมป่าเรากลับแล้วนะครับผมแต่ผมกะจะเอาแวนสักหน่อยนะฮะแล้วก็ดันเขาเข้ามาแต่ลืมไปว่าป่าเรากลับไปแล้วครับผมโอ้โหแล้วก็ตีหมองเก่งไปครับผมโอ้ป่าเราตายไปแล้วครับผม แม่ ไม่รู้กันนะครับผมอ่าก็ตอนนี้ก็เป็นประเด็นไม่รู้จะโดนเก็บหมดหรือเปล่าข้างบนนะเรียบร้อยเกิดมาแล้วครับผมผมต้องรีบไปแล้วอืมอารัมเรียบร้อยครับผมอืมแตกพ่ายนะข้างบนครับผมถือว่า คิดผิดเป็นเป็นนิดนึงนะฮะกะจะเก็บเขานะครับผมเพราะว่าอ่าอันติผมก็ยังไม่มานะ มาดูกันต่อเขาบอกให้เช็คมังกรนะก็ไม่มีนะผมก็วิ่งไปเลนกลางต่อนะฮะ แม่ พลาดไปนี้ครับผมจังหวะนี้นะฮะเห็นกาลีมาคนเดียวผมก็ทำไงผมก็พยายามจะดันเขานะดันเขาไปอีกรอบแล้วก็ฉีดลงไปหนึ่งทีนึงแล้วก็วิ่งเข้าพุ่มนะเพราะว่าคิวเลนมาแล้วก็ดันกาลีไปอีกรอบนะฮะอือหือแล้วก็ปัดลงไปอือหืออันติผมมาแล้วผมดันเข้าข้างในอือหือแต่โดนสตันของโอ้ย อือหือจังหวะนี้โดนไหมอือหือเขาเข้าป่านะไม่โอ้โหแข็งแกร่งซะเหลือเกินต้องมีนะไม่ไหวครับผมขีดเลยน้อยต้องรีบเพ่นกันครับผมแล้วก็รอดจนได้นะจังหวะนี้นะโอ้โห มีนาถือว่า ปฏิภาณแบบพี่ไม่ดีมากเลยนะเขาพยายามชิ่งเข้าป่าหลบให้เราแบบเดาทางเขายากว่าเขาจะอยู่ตรงไหนของในป่านะก็เลยแบบพุ่งชนได้ยากครับผมจังหวะนี้ก็ต้องรีบมานะฮะรีบมาเติมพลังกันก่อนนะฮะแล้วก็รีบไปไฟกันต่อครับผมผมจึงรีบไปเลนกลางก่อนนะไปเคลียร์กลางก่อนนะเพราะว่าคีปเริ่มเข้ากลางแล้วครับผม แล้วก็ดันไปนะฮะ อันอ่าถ้าหนึ่ง skill ถ้าเป่าลมเนี่ยผมจะไม่ค่อยใช้นอกจากจะเจอศัตรูจริงๆนะเพราะว่า เพราะว่ามันใช้ได้สองครั้งแล้วน่าจะมีประโยชน์มากกว่าจังหวะนี้ให้คิวเลนคิวเลนคิวเลนทำไงคิวเลนทำไงคิวเลนทำไงขีดก็เหลือน้อยขีดก็เหลือน้อยผมเป่าเขายังมาเก็บอยู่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 เป่าลมไล่ไปหนึ่งทีแล้วก็ให้ซิลมาเอานะครับผม อ่ามาดูกันต่อนะฮะคิวเลนเขาไปแล้วไม่กล้าเข้านะผมจังหวะนี้เห็นแวนนะฮะลึกเกินไปผมก็ ulti ดันเข้าไปแล้วก็แวนโดนผมเก็บไปหนึ่งรอบแล้วยังเหลือกาลีกาลีทำไงกาลีกาลีโดนดันเข้าไปหนึ่งรอบโดนดันครั้งที่สองเป่าลงไปซ้ำไปแล้วก็โดนดันอีกหนึ่งรอบโอ้โห เก็บสองสิครับผมจังหวะนี้นะฮะเก็บทั้งกาลีทั้งแวนแล้วครับผมแล้วก็รีบ วิ่งไม่ใช่วิ่งสิรีบบินมาตรงกลางแล้วก็ดันเข้าไปฮะ มีนานี่ก็โอ้โห แข็งเหลือเกินครับผมไม่ไหวนะฮะได้แต่ดันแต่ดันนะฮะ damage ยังไม่มีนะครับผมอ่าเคลียร์กลางแล้วก็รีบมาข้างบนเลยครับผมตอนนี้นะฮะ แก๊กยังอยู่ครับผมแก๊กเริ่มจะเข้าแล้วหรือเปล่าตอนนี้ก็ทำการดัน creep ก่อนแล้วก็เป่าลมฮะพยายามเก็บ creep ให้ให้ได้แบบจังหวะสุดท้ายนะเราถึงจะได้เงินเยอะนะครับผม ดูกันต่อจังหวะนี้ฮะโดนโถมแล้วโดนโถมแล้วฮะ เอาอย่างนี้ต่อกลางผมก็ห่วงนะผมต้องรีบไปกลางก่อนนะเพราะว่า creep กลางก็เข้าแต่วันนี้ผมเห็นลิงมาเคลียร์กลางแล้วผมจึงรีบขึ้นข้างบนต่อนะครับผมเพื่อไปช่วยเพื่อนเนาะอุ้ยทำยังไงต่อครับผมจังหวะนี้จังหวะนี้ผมกะจะเก็บแวนก่อนนะแต่โดน stun โอ้โหโดน stun ใหญ่เลยฮะผมต้องรีบหนีก่อนแล้วก็ฉีกบินเข้าป่าแล้วก็วกกลับมายิงแวนอีกหนึ่งรอบเรียบร้อยยังไม่ตายนะครับผมได้แวนก็รีบกลับก่อนแล้วครับผม ไม่ไหวแล้วผิดแผนไปหน่อยนะ กะจะดันแวนเข้าป้อมก่อนนะแต่ว่าติด stun นะฮะของกาลีแล้วก็ stun ของฮะแก๊กเลยจะเป็นต้องเปิด ulti หนีก่อนแล้ววกกลับมาฆ่าแวนทีหลังนะครับผมไปดูกันต่อนะครับผมตอนนี้ได้สี่ kill แล้วนะฮะดูกันต่อครับผมบินโฉบไปบินโฉบไปเรื่อยๆครับผม มันจะปวดนิ้วหน่อยนะ <laughs> ซูเปอร์แมนนะครับผมเพราะว่ามันเป็นตัวละครที่ต้องวิ่งตลอดเวลานะเพื่อที่จะบินได้นะครับผมแต่วันนี้ผมรีบกด skill สองก่อนเลยครับผมนี่ฮะดันมาเรื่อยๆครับผมเพื่อมาดูเลนกลางกันนะครับผม แม่ก็เข้าป่าเช็คเช็คป่าให้เพื่อนไปก่อนแล้วก็เช็ค buff ตรงนี้ buff ตรงนี้ buff ตรงนี้ยังไงคิวเลนคิวเลนอุ้ย แล้วก็จากนั้นนี้รีบมาเติมบนครับผม แล้วก็ stun ไปหนึ่งรอบแล้วก็เป่าลมไปหนึ่งรอบครับผมโอ้โหโดนไป stun ไปนิดหนึ่งฮะโอ้ไวโอเขาก็ยังไม่มาเติมนะครับผมแต่วันนี้โดนดันโดนดันเอาไงเอาไงเอาไงโอ้โหโดนโอ้โหหนีก่อนหนีก่อนตายไหมตายไหมยังรอดครับผมเกือบครับผม รอดมาได้จังไดนะฮะ ต้องรีบวับกลับบ้านก่อนจังหวะนี้เป็นไงกันบ้างโอ้โหเรียบร้อยฮะอารัมครับผมเหลือแต่ไวโอเลตตัวเดียวฮะ ต้องรีบไปเติมเพื่อนก่อนครับผมเพราะว่าบนโดนโถมใหญ่เลยฮะสามตัวเลยครับผม ต้องรีบแล้วฮะต้องรีบเลยฮะ อืมอารามถึงกับร้อนเลยฮะ <laughs> carry ไปไหนมานะครับผม โอ้โห ตอนนี้นะแวนเหลือนิดเดียวครับผมนี่ฮะเขาวิ่งกลับแล้วผมดักด้วย skill สองนะฮะนี่ฮะล่วงหน้าแล้วก็เป่าเลยครับผมเรียบร้อยเก็บแวนไปอีกหนึ่ง kill ครับผมโอ้โห skill สองถือว่าก็มีประโยชน์นะเป็นการนะฮะกระโดดทุบดินนะครับผม เพื่อที่จะนะฮะทำให้ดินเนี่ยกระเด็นดันเขาเข้ามาทางเรานะฮะจังหวะนี้ยังไงไงแหลมแหลมผมก็พยายามดันดันแกะเข้าในป้อมให้ป้อมยิงเรียบร้อยไปอีกหนึ่งครั้งครับผมได้ assist ไปครับผม แล้วจังหวะนี้บนแตกไปแล้วครับผมผมต้องรีบมาล่างก่อนนะครับผม ไม่ไหวเลยฮะจังหวะนี้ทำไงกันต่อ แล้วก็เกิดประเด็นกันแล้วเถียงกันนะ <laughs> ระหว่างแทงกับ carry ของเราก็ผมไม่สนนะฮะเล่นต่อไปเรื่อยๆครับผมดีที่ยังได้นะฮะอันอ่าป้อมกลางฮะจังหวะนี้ไงไงทุบไปหนึ่งรอบแล้วผมจะดันอุ้ย flicker หนีไปก่อนโอ้โหกาลีกาลีนะแต่ยังตามไปฉีดเรียบร้อยได้อีกหนึ่ง kill ครับผม แม่จังหวะนี้โอ้โหเอาลงมาตุ้มมาลงมาตุ้มเป่าแล้วรอดไหมผมจะรอดไหมผมจะรอดไหมรอดครับผมเรียบร้อยโอ้โห รอดไปรอดตายไปอีกหนึ่งครั้งครับผมไม่ไหวแล้วฮะ รับ damage แทนเพื่อนแล้วต้องรีบหนีนะฮะขีดเราเหลือน้อยเหลือเกินครับผม ข้างบนก็มีประเด็นกันอยู่ครับผมจะโถมเอาตรงกลางให้ได้ครับผมผมต้องรีบขึ้นไปเคลียร์นะฮะ creep บนก่อนนะฮะตอนแรกจะไปเคลียร์ creep บนแล้วไม่ไหวนะฮะเห็นเพื่อนนี่จะแย่เอารีบไปเคลียร์ creep ล่างก่อนดีกว่านะครับผมเพราะว่า creep ล่างยังไม่แตกครับผมป้อมล่างยังไม่แตกนะ ต้องไปเอาล่างก่อนละกันนะฮะ แล้วก็ฉีดไปฉีดไปนะฮะแล้วเอาไงกันต่อเอาป้อมบนให้ได้กาลีกาลีก็ยิงกาลีกาลีก็ยิงกาลีกาลีก็ยิงผมก็เปิด ulti ไปเลยไม่เป็นการเสียเวลาดันไป ดันไปแล้วก็ดันกาลีกาลีเข้ามาแล้วก็ดันกาลีกาลีอีกรอบนึงแล้วก็อารัมจับแล้วผมก็ดันอีกรอบนึงแล้วยังไงยังไงก็ทุบไปอีกรอบก็ เป่าลมใส่กาลีกาลีไปอีกหนึ่งรอบครับผมจากนั้นได้แล้วก็ต้องรีบไปครับผมเพราะว่าโดนคิวเลนตามมานะฮะโอ้โห ได้ไปอีกหนึ่ง kill แล้วครับผม เป็นเจ็ด kill แล้วฮะซูเปอร์แมนของเรานะครับผมมีประเด็นอีกแล้วนะฮะแวนโดนลิงเก็บไปนะฮะจังหวะนี้ทำไงทุบไปหนึ่งรอบปัดลมให้กับคิวเลนไปหนึ่งครั้งครับผมโอ้ยโดน จะโดนดึงหรือเปล่าโอ้โหต้องรีบหนีก่อนเลยครับผมโอ้โห แย่เลยฮะเจอตัวซีซีเยอะของทีมฝั่งตรงข้ามไปครับผมแล้วจังหวะนี้โอ้โหแลกชีวิตกันไปหรือเปล่าโดนเรียบร้อยคิวเลนสังหารลิงไปครับผม จังหวะนี้ก็รีบไปเคลียร์ข้างบนก่อนนะฮะเพราะว่าป้อมบนเรายังไม่ได้เลยนะครับผมแต่เจอคิวเลนทุ่มทุบไปหนึ่งแล้วก็เป่าลมไปหนึ่งรอบครับผมทักทายคิวเลนไปครับผมแล้วก็ทุบไปแล้วก็เป่าลมซ้ำไปอย่างเงี้ย เล่นง่ายๆเลยนะครับผมซูเปอร์แมนในคอมพิวเตอร์เนี่ยอย่างที่ผมอธิบายไปข้างต้นนะ skill มันเป็นแนวตรงครับผมหันหน้าไปทางนั้นก็จะ skill มันก็จะไปทางนั้นครับผมคือเล่นง่ายนะโดยเฉพาะคอมเหมือนที่เราเล่นเกมทั่วไปจังหวะนี้ทำไงผมดันไปหนึ่งรอบแล้วก็เป่าลมไปหนึ่งรอบเรียบร้อยได้ assist ไปครับผม แม่ จังหวะล่างเรียบร้อยหรือเปล่าฮะโอ้ยตายละตายละตายละพยายามบินยาวๆเลยครับผมพยายามบินยาวๆเลยฮะแตกหรือเปล่าครับผมเรียบร้อย โอ้ เอาไงทุบไปแล้วก็เป่าลมไปโอ้โหไม่ตายสักทีนะมีนาของเรามีนาฉีดไป พยายามดึงมีนาให้อยู่ตรงนี้ให้มากที่สุดนะเพราะว่าเขาพวกเราเนี่ยกำลังโถมกลางกันอยู่ครับผมแล้วไงเรียบร้อยทุบไป ทุบไปทุบไปทุบไปเอามีนาเอามีนาเอามีนาก็พยายามจะเก็บ ไวโอนะผมก็พยายามจะช่วยนะดันสุดความสามารถเลยเป่าลมไปหนึ่งทีแล้วก็ดันออกดันออกไปแล้วนะโดยไวโอไม่กลับนะพยายามยิงตลอดเลยครับผมโอ้โหไม่รู้จะช่วยยังไงเลยนะอืมถ้าเขาแบบไม่ยิงแบบเขากิ้งหนีไปก็น่าจะรอดนะจังหวะเมื่อกี้นะเพราะผมดันให้แล้วนะอืม เลยไปลองกันเล่นดูได้นะผมว่าไม่ยากเลยนะซูเปอร์แมนเนี่ย เล่นกับบนคอมเนี่ยอืม ไวโอถึงกับบอกว่าหิวจัดเองนั่นแหละไม่หนีเองนะครับผมโอ้โหจังหวะนี้ก็ฉีดไปอีกรอบนะไม่ฉีดนะครับผมใช้ทุบเอานะฮะแล้วก็เป่าลมเอาดีกว่านะฮะ ตีตีอ่า ของเริ่มมาแล้วฮะซูเปอร์แมนผมตอนนี้เขาโถมกลางกันอีกแล้วครับผมผมกลางอีกแล้วผมมี skill ulti อยู่ครับผมจะใช้โอ้โหกาลีกาลีทุบไปหนึ่งรอบโอ้โหอยู่ในดงเลยครับผมเรียบร้อยโดนโอ้โห ยังรอด รอดได้จังไดครับผมโอ้โห รอดตายฮะสามสี่ครั้งซูเปอร์แมนของผมอะไม่ไหวแล้วขีดน้อยนะต้องรีบ warp กลับก่อนครับผม เอ มาดูกันต่อฮะอืมมันซะเหลือเกิน อ่าไปฮะบิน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 เปิดประเด็นอีกแล้วตรงกลางเปิดประเด็นอีกแล้วฮะเปิดประเด็นอีกแล้วฮะเอาไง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 ฉีดไปอีกหนึ่งรอบเอาไงบิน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 แล้วก็ดันอุ้ยไม่ติด อืมเรียบร้อยแต่ก็ได้ assist ไปครับผม อืมไฟกันตลอดเวลาเลยครับผม เราจะได้โถมกลางอีกหนึ่งรอบอุ้ยแต่กาลีปล่อย skill มาครับผม ไม่น่าจะได้กลางแล้ว ตอนนี้เอาไงกันต่อครับผม อ่ะกลับมาครับผมเอา creep บนให้เข้าป้อมก่อนนะครับผมจะได้ง่ายนะ อืมได้เกาะเขียวมาอีกหนึ่งอันแล้วนะฮะเพิ่มความถึกให้กับตัวซูเปอร์แมนของเราไปอีกครับผม อ่ายังไงผมกาลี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 ทุบกาลีไปหนึ่งรอบครับผมแล้วก็รีบบินออกมาเลยฮะไม่ไหวครับผม เอาอย่างงี้ถ้าเอา creep เข้าแล้ว creep เข้าแล้วยังไงครับผมลิงลิงลิง แล้วก็มาเอามังกรกันจังหวะนี้ครับผมมาเอามังกรก่อนนะฮะได้เรียบร้อยแล้วก็มาเคลียร์กลางอีกหนึ่งรอบครับผมแล้วก็นะฮะโฉบในการบินนะฮะชนไปเอานะฮะแล้วก็เป่าลมเอาครับผมอ่า ดูกันต่อครับผมจังหวะนี้มีประเด็นดีไหมมีประเด็นดีไหม อ่าข้างบนไวโอก็อยู่ตัวเดียวแล้วฮะต้องรีบไปโซนนี่แหละฮะพูดไม่ทันขาดคำฮะโอ้โหมีนากะจะไปเอาไวโอแล้วจังหวะนี้นะฮะ อือ มาดูกันครับผม ตอนนี้ฮะแวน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 เอาแวนแวนแวนอุ้ยอุ้ยอุ้ยตอนนี้อุ้ยเกือบเกือบอืมผมจะพยายามจะอ้อมนะพยายามจะอ้อมพยายามจะอ้อมแต่ไม่ไหวครับผมเยอะเกินนะฮะ ตอนนี้ก็รีบมาเคลียร์กันครับผมเคลียร์ creep ด้านล่างก่อนนะฮะ ชนแล้วก็เป่าครับผมนี่ฮะ นี่ครับผมผมพยายามจะไม่ฉีดแสงนะ อือ ดูกันต่อแวนแวนแวนมีคีเรียนมีแวน มีคีเรียนมีแวน ดูกันต่อครับผม แล้วก็ดันไปแล้วก็เป่าฮะ แล้วก็เป่าฮะได้เงินเยอะกว่านะครับผมถ้า ถ้าเรานะฮะถ้าเราฆ่า creep ได้แบบจังหวะสุดท้ายนะครับผมข้างบนมีประเด็นอีกแล้วข้างบนมีประเด็นอีกแล้ว ยังไงยังไงยังไงดันติดแวนแล้วก็ดันออกได้ไหมได้ไหมฉีดไปอีกหนึ่งรอบโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวรีบหนีก่อน รีบหนีก่อนรอดตายอีกแล้วยังไม่ตาย <laughs> ยังไม่ตายอีกแล้วโอ้โห เพราะอะไรถึงผมถึงไม่อ่าไม่เคลียร์ creep โดยการยิงเลเซอร์นะครับผมเพราะว่าไอ้ skill เลเซอร์เนี่ยมันก็คือ skill เป่าสองอันนี้แหละครับผมอ่าถ้าฉีดไปแล้วมันก็เท่ากับว่าเราเราอาจจะลดอ่า skill ไปนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งฉีดเลเซอร์ครั้งหนึ่งเนี่ยมันก็ cooldown ใหม่นะเห็นไหมฮะ cooldown ใหม่นะครับผม cooldown ใหม่เนี่ยมันก็จะทำให้นะฮะการใช้นะฮะการเป่าลมของเราเนี่ยหายไปต้องมานับ cooldown ใหม่นะครับผม ผมจึงใช้การวิธีการเคลียร์ creep โดยการชกมันดีกว่าครับผมแล้วก็เป่าลมให้อ่าให้มันตายในจังหวะสุดท้ายนะเราจะได้เหรียญเยอะกว่านะครับผม มาดูกันต่อครับผม แม่ อืมตอนนี้สกอร์เป็นเจ็ดหนึ่งหกแล้วฮะ ต้องรีบเคลียร์ครับผมดันแล้วก็เป่าเอาครับผมแล้วก็ แล้วก็เป่าอีกหนึ่งรอบแล้วก็ชกเอาจังหวะสุดท้ายครับผม แล้วก็เก็บนะฮะมังกรอีกหนึ่งรอบครับผมตอนนี้ก็เริ่มบินเช็คให้เพื่อนแล้วฮะตอนนี้ฮะเห็นคิวเลนอีกแล้ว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 ก็ชกไปหนึ่งรอบแล้วก็เป่าลมอ่าว่าวไปฮะโอ้โหจังหวะนี้ฮะ ulti รัวๆเลยครับผมอุ้ยฉีดแสงไปครับผมไม่โดนนะฮะ เป่าลมไปก่อนเป่าลมไปก่อนเป่าลมไปก่อนแล้วก็เป่าลมไปอีกรอบเป่าลมไปอีกรอบชกไปกว่าจะตายโอ้โห ตอนนี้เริ่มจะโถมเอากลางแล้วครับผมอ่ะไงไงทุบไปหนึ่งรอบดันออก อือหือ ยังไงยังไงโถมไปแล้วโถมไปแล้วโถมไปแล้วโอ้โหเกิดประเด็นไหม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  อุ้ยดึงไม่โดนนะฮะรอดตายกันหมดแต่คิวเลนยังห้าวคิวเลนยังห้าวคิวเลนยังยังห้าวห้าวอุ้ยเกือบเกือบเสียดายฮะ โอ้โห เอาไงเอาไงเอาไงผมดันแจ็คออกข้างนอกแล้วก็เป่าลมซ้ำไปเรียบร้อย แต่ไม่ได้ kill นะ <laughs> ได้ assist ไปแทนนะฮะไบโอเลตไบโอเลตเดี๋ยวจิ้มไปครับผมไบโอนะ โอ้โห โอ้โหแต่ก็เลขสวยฮะเจ็ดหนึ่งเจ็ดนะครับผม ค่าเจ็ดฮะ assist เจ็ดครับผม ขีดน้อยเหลือเกินต้องรีบกลับก่อนครับผมจังหวะนี้นะฮะ เอออ่ะดูกันต่อครับผม ไปบินโฉบไป บินโฉบไป ไงกันต่อครับผม โฉบไป เจ้านี้ฮะเห็นป่าอยู่ไกลฮะผมขอก่อนแล้วกันนะ <laughs> ขโมยบัฟแดงจ้าขโมยบัฟแดงจ้า ซุปขี้รักนะฮะซุปขี้รักนะฮะโอ้โหขอก่อนนะฮะขอก่อนนะฮะขอก่อนนะฮะ ตีไปเรียบร้อยขอบัฟแดงก่อนนะจ๊ะ ตอนนี้ฮะป้อมล่างเนี่ยแตกไปแล้วครับผมเหลือแต่กลางกับบนนะครับของเขาแล้วก็ ทำการ ตีครับผมตีคองสิครับผมตีมังกรใหญ่นะตีคองอะไรกันเนี่ยฮะเอาเรียบร้อย อืมไงซุ่มอยู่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 ฉีดไปซุ่มอยู่ซุ่มอยู่ซุ่มอยู่เอาเอาจังหวะนี้อ้าวอ้าวอ้าวโดนจะโดนไหมจะโดนไหมจะโดนไหมโดนดูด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 เรียบร้อย <laughs> ไม่คิดว่ามันจะมาห้าเลยครับผมโอ้โหเรียบร้อยเลยครับผมจังหวะนี้นะฮะ โอ้ โห ดูกันต่อครับผมอืมแต่นะทีมของเราเก็บเขาไปสองนะครับเก็บทั้งแก๊กเรียบร้อยเก็บแวร์แล้วก็เก็บกาลีไม่ได้ครับผมโอ้โหมีโอกาสที่จะจบเลยนะครับผม โอ้โหต้องรีบบอกเพื่อนเลยนะฮะว่าจบได้จบเลยนะครับผมจบได้จบเลยนะฮะจบกลางเลยครับผม แม่น่าจะจบได้แล้วนะฮะเพราะว่าตัวได้เปรียบนะฮะของเราได้เปรียบกว่าเขาไปสองตัวครับผมจังหวะนี้ยังไงอารัมอารัมมีนะตายไหมเรียบร้อยแล้วก็ทำไงทำไงคิวเลนคิวเลนคิวเลนโดนไปสิครับผมซิลไปสิครับผมเรียบร้อยเขามีปัญหานะฮะ ช็อตนี้นะครับผม คงจะนะฮะ เรียบร้อยไปแล้วนะฮะต้องรีบบอกนะฮะผมมาช่วยแล้วนะครับผมแต่ไม่รู้ข้างบนจะทันไหมนะฮะเพราะว่าคีปเข้าบนเข้ากลางเข้าล่างแล้วนะครับผม บินไปก็เอาใจช่วยไปครับผมทำไงทำไงแก๊กมาดูดมาดูดมาดูดแต่ตีป้อมตีป้อมเรียบร้อยครับผมโอ้โห ชนะไปครับผมตานี้นะฮะโอ้โหเกือบเหมือนกันครับผมถือว่าเป็นการเสียสละชีวิตที่ที่คุ้มค่ามากเลยนะตาสุดท้ายเมื่อกี้ โอ้โห ขอรับ damage ไม่เพียงผู้เดียวนะครับผมแล้วก็เพื่อนสามารถ เก็บทั้งตีได้แล้วก็ได้ชัยชนะไปครับผมอ่านะฮะ ดูกันต่อ เอ็ม วี พี เป็นของซูเปอร์แมนอย่างแน่นอนครับผมนี่แหละครับผมไปลองใช้ลองปรับดูนะครับผมใครที่อยากจะเล่น ROV บนคอมนะแนะนำได้เลยครับผมกับตัวละครตัวนี้อย่างซูเปอร์แมนของเรานะครับผมเล่นง่ายนะฮะบนคอมแค่เพียงลาก skill นะฮะหันหน้าไปทางไหน ก็ปล่อย skill ไปทางนั้นง่ายๆเลยครับผมท้ายนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันมา จนจบคลิปนะครับผมกับการแนะนำนะครับผมเล่น Superman นะฮะบนโปรแกรม DLPlayer นะฮะบนคอมพิวเตอร์นั่นเองครับผมอย่าลืมชวนมากดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ วันนี้GaoGame ขอลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ